ก็ขอกรีสวีดาบกราบสวัสดีกุลสตรีไทยทุกๆที่ทุกๆบ้านทุกๆเมืองทุกๆปีทุกๆพศทุกๆคริสตศักราชกันเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ในเกมดอครั้งนี้เราจะไม่ได้มาแกล้งอีกเหมือนคลิปก่อนนะเพราะว่าถ้าเรามาแกล้งเจอบาปเหมือนคลิปก่อนที่ฟิกเกอร์มันโคตรโหดเลย เข้าใจไหม <laughs> ท่านผู้ชมที่มันติดหลังตูดผม ท่านผู้ชมข้ามเลย ขี้เกียจ ท่านผู้ชมครั้งนี้ผมเก่งกว่าเดิมแล้ว จำคำจำคลิปก่อนได้ไหมที่ผมเขาท้าเขาน่ะ
อ้าว
เออเออเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยเก็บเลย ลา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  คงไม่มีอะไรหรอก ไฟกระพริบไฟกระพริบ ไฟกระพริบ กระพริบไฟกระพริบเข้าตู้เข้าตู้มีตู้ไหม ลาลาลา ไม่แตกตื่นเลยโอ้ ไก่จะหลอก โอ้
แต่ก็พี่ไปดูจัง
ฮะอ๋อแอมบูส ฉันมีน้ำมา
พี่โนกุด
ฉันมี เอาเพลงไม่จบอะท่านผู้ชม
เฮ้ยติดติดติด
ท่านผู้ชมเราจะเป็นคน ดึงคันโยก ขอเสียงให้กับคลิปก่อนคลิปผีนั้น เหมือนท่านผู้ชมนานจังโอ้ยังมืดเลยท่านผู้ชม จะมีเสียงจะมีเสียงตดมากัดผมไหมเนี่ย ว่าคงไม่มีใครตดใส่ผมนะ รับเรา บุ้ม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  บุ้มบุ้มบุ้ม บุ้มไฟกระพริบไหมเนี่ย easy มากท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมจอโทรศัพท์ผมมืดตึ๊บเลย
เออจริง
มึน ยังมืดเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้แต่อาจจะมีเสียงพี่ไข่มุกปนนิดหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ผมก็มาถ่ายกับพี่ไข่มุก รู้ไหมพี่ไข่มุกมาทำอะไรแห่เป็นตัวประกอบเพราะเราเก่งเกินเออ เราเป็นโหดแล้วพระเอก
อวยตัวเองตลอด
เราเป็นเราเก่งกว่าพระเจ้าเออแค่พระเจ้ายังเป็นรอง
โอ้โหอวยตัวเองอีกรอบ
หืมผมเก่งจริงโอ้โหไม่มีใครเทียบเท่าได้ แม้แต่ เอส ซี พี พระเจ้า ผมเทียบเท่าไม่ได้คอยดูนะ คอยดูนะยังไม่มีตัวอะไรกัดผมทันแน่นอน ไอ้ท่านผู้ชมมันอยู่ไหน โอเคเห็นไหมบอกแล้วเอ้ามันต้องกดโอเคไม่ต้องไม่เป็นไรไม่ต้องไปหาหรอก ไม่ต้องหาไม่ต้องหา เอ้ามีอีกแล้วไม่ได้ซื้อไฟแช็กมาด้วยสิ
อ้าว
ยากเลยนะท่านผู้ชม อยู่ไหนล่ะ ราชัด ตายไหม
ไม่
อ้าว
ไม่รู้ มองไม่เห็นเว้ยมันมืดมากเลยอะ
อ้าวท่านผู้ชม ไข่มุกตายอ่ะอุ้ยไม่ โอ้ไม่บักรัสบังอาจกินไข่มุกไปแล้ว
มันมืดเกินอ่ะ
ใช่ท่านผู้ชมมันอย่างมืดเลยอ่ะมันยากมากเลยตาเนี้ยหรือเราเข้าผิดที่วะเราเข้าลิฟต์ผิดจุด เราจะเล่นเพื่อแก้แค้น ท่านผู้ชม เราจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ กินจะได้ไว ฉันรีบ ฉันรีบมาก อุ้ยง่ายๆยังยังไงก็ชนะเพราะฉันโหด easy มาแต่ฟัง นี่ รู้ทัน ฉันรู้ทัน ใช่ทางนี้ โอ้ยอย่าติด ท่านผู้ชม ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าอยู่นะว่ามันมีไม้กางเขนด้วยในเกมเนี่ย จริงไหมเนี่ย ผมไม่เคย ไม่เคยเห็น ท่านผู้ชมเฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ เข้าไป เฮ้ท่านผู้ชม ง่ายเฮ้ อุ้ยห้องซีเปล่าวะ ท่านผู้ชม ไปเลย รู้ไหมผมผมนั่นอะมาดีไม่เหมือนตอนก่อน ผมมาแย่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  อี อี วาย เอ วาย ท่านผู้ชม ไม่เอา ผมไม่อยากมาที่นี่ ผมขี้เกียจหาท่านผู้ชมผมขี้เกียจ ท่านผู้ชมถ้างั้น เรา ไปเจอกัน ใน ด่านอื่นนะท่านผู้ชม